เหมือนจะนัดเราแถวนี้ไหมวะรู้สึกว่าจะมีเป็นพวกแบบแถวๆริมน้ำหน่อยๆบอกว่างานดีมากเงินดีแต่ยังไม่มีรายละเอียดเลยเห็นบอกให้แต่งตัวแบบว่าเหมือนเป็นชุดนักล่ามาก่อนเอออุ้ยมีแกะด้วยเคียวยาโอ้ยนี่ไงเอ้าเพื่อน
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ตกอะไรตอนนี้เนี่ยไอ้บ้านี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วตีสองตีสามไหนทำไมถึงมาเรียกฉันดึกแถวนี้เลยวะดึกป่านนี้
นายไม่รู้อย่างนั้นเหรอว่าเราต้องทำอะไร
ไม่รู้เห็นนายแจ้งบอกว่าให้แต่งชุดเหมือนนักล่าออกมากลางดึกประมาณช่วงตีสามเดี๋ยวมีงานให้ทำแบบงานเงินดีมาก
เราได้รับคำสั่งมาให้ออกตามหาคนคนหนึ่งแหละคนที่มีอิทธิพลอย่างมากเลยล่ะ
อ๋อ ใครอะ
นายกที่ออกหาเสียงปัจจุบันไง
นายก อ๋ออย่าบอกนะว่าเขาหายตัวไปเหรอ
ไม่เชิงว่าหายตัวไปแต่มาหลบซ่อนไว้ที่นี่หรือเปล่าเนี่ยแหละ
เออเออ เออเออทำไมทำไม
เขาบอกว่าถ้าเราหาเจอเราจะได้เงินรางวัลแบบเยอะมากเลย
ไปไปเดินไปคุยไปเดินไปคุย เงินรางวัลเท่าไหร่อ่ะกี่บาทวะน่ะ
เขาบอกว่าตามที่เราขอเลยก็ได้
ตามที่เราขอเลยและสิ่งที่เราต้องหาเนี่ยคืออะไรอะโจรเหรอนักล่าล่าโจรป่ะอะไรอย่างงี้ป่ะเพราะว่านายกน่าจะหายตัวฉันว่านะนายกอะหายตัวไปแน่เลยไม่งั้นเขาคงไม่ให้เราไม่มาแถวเอ้ยไม่งั้นเขาคงแบบ
ไม่น่าใช่นะน่า
ไม่ให้เราให้เรามาแถวนี้แล้วเขาบอกนี่ว่าให้เรื่องนี้เก็บเป็นความลับด้วยใช่ป่ะ
ใช่เราเลยต้องว่าเขาได้เขาได้ข่าวว่าเห็นนายกล่าสุดมาที่เกาะนี้เนี่ย
แสดงว่า แล้วนี่บ้านใครเนี่ยอันเนี้ย
บ้านเราไง
เนี่ยมันมีแผนที่เออฉันฉันเป็นแผนที่ที่นายให้มาด้วยเห็นบอกแผนที่มันคือที่นี่เลยนี่ใช่ไหม
ใช่นี่แหละนี่คือบ้านที่เราจะพักแล้วเราจะต้องอยู่ที่นี่ไปอีกหลายเดือน
อ่า มีหลายเดือนเลยเหรอโอ้โห
ใช่จนกว่าเราจะหาเจอ
โอเคอย่างนั้นมันก็มีไฟฟ้าให้เราใช้อะเพื่อนมีทีวีมีตู้เย็นพร้อมในตู้เย็นโอ้ก็มีอาหารนะมีของสุกของดิบเต็มเลยข้างบนมีอะไรบ้างดูหน่อยดิ
ข้างบนเหมือนว่าจะเป็นห้องนอนและอุปกรณ์มั้ง
ห้องนอนและอุปกรณ์เหรอปุ่มสัญญาณล้มเลิกการตามหาอ๋อห้ามกดนะ
อะไรอะ
เฮ้ยมีในนี้มีปืนด้วยเพื่อนมีกระสุนมีพวกยาเต็มไปหมดเลยอะ
โอ้โห
ครับ Official
ตรงนี้มีหนังสือด้วยอ่ะแล้วก็มีเหมือนจะมีรูปภาพด้วยแล้วก็มีโดรนไม่รู้ว่ารูปภาพอะไรวะเนี่ย
อะไรอะ โอ้มีปืนมีปืนมีปืน
เฮ้ยเพื่อนในนี้รูปภาพเหมือนจะมีคนแก่อ๋อนี่มันนายกที่เขากำลังหาเสียงปัจจุบันนี่ใช่ไหม
อ๋อใช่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 
นายกบ๊วยอ่ะใช่ปะ
ใช่ใช่นี่คนนี้แหละ
อ่ะอ่านหนังสือก่อนนะหนังสือมันเขียนว่าอย่างที่ประกาศไปพวกนายจะต้องตามหาคนหายหน้าตาเป็นยังไงสามารถดูที่รูปได้เลยรางวัลเงินอ่าเงินรางวัลอย่างที่คุยกันไว้หากจะล้มเลิกการค้นหาให้กดปุ่มบนห้องนอนของพวกนายแต่เป็นไปได้หากรู้สึกว่าอันตรายสามารถกดปุ่มได้เลยพวกเราไม่อยากให้คุณเจอกับสิ่งที่ไม่ควรเจอเราขอให้คุณเชื่อว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าสัตว์ประหลาดอยู่ในป่าแห่งนี้พวกคุณไม่ใช่กลุ่มแรกที่มาที่นี่ทุกคนที่เคยมาต่างพากันพูดว่ามันมีอยู่มีบางคนได้กลับมาบางคนไม่ได้กลับมาขอให้คุณโชคดีสามารถล้มเลิกได้ทุกเมื่อเราจะรีบส่งคนไปรับคุณเหมือนเขาพยายามให้เรายกเลิกให้ได้เลยนะอย่ากดเพื่อน
อะไรอะ คือแค่แค่แค่มันพูดมันก็อันตรายแล้วอะ
เอาปุ่มไว้ที่ฉันเลยฉันจะเก็บไว้เราจะได้เงินรางวัลกันเฮ้ยเพื่อนมาเก็บเร็วนี่เอาไปคนละชุดเลยเนี่ยมีระเบิดสองระเบิดควันสองมีกล้องวงจรปิดแล้วก็มีกล้องแล้วก็มีโดรนอ่ะฉันเก็บเองแล้วก็มีอ๋อ
เออ
grappling hook มีแคมเมล่าที่เอาไปส่องกันแล้วก็มีน้ำยาเอาไปเก็บให้หมดเอาคนละหน่อย
ก็แค่มันพูดมันก็มันเกิดมามันก็น่ากลัวแล้วอะ
โอเคโอ้ยแล้วก็ เอ้ยอย่ากลัวเพื่อนสัตว์ประหลาดมีจริงที่ไหนเขาจะเป็นเป็นจงเป็นโจรอะไรจะแบบเล่นเล่นอะไรเงี้ยพวกโกหกอะไรเงี้ยเราต้องโชว์ความกล้าไว้หน่อย
แต่ แต่คนคนเขาไอ้นี่นะเขาแบบเขาขึ้นมากลุ่มอื่นเลย
อย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัวนายมันขี้กลัวจริงเลยเอางี้เชื่อมกล้องก่อนเอาไปเพื่อเราจะได้ติดตามกันแล้วกันเอามามามา
ไม่กลัวหรอกมีปืน เอ้ยใจใจเย็นเพื่อนใจเย็นเก็บก่อน
มา ทำไม
ฉันว่าอันนี้ไม่น่าไว้ติดคนนะน่าจะติดไอ้สัตว์ประหลาดนั่นหรือเปล่ามันอาจจะ
ทำไมอะ โหมันเอาไว้ติดแบบเออก็ก็จริงอะเป็นไปได้อะฉันจะพิสูจน์เลยว่าสัตว์ประหลาดมีจริงไม่มีจริง
เออ
งั้นตามมาคือบ้านเราอะนะฉันว่ามันค่อนข้างจะอันตรายนะฉันถ้านายเคยดูทหารมาเราควรติดกล้องวงจรปิดทั้งป่าเพื่อที่จะดูการเคลื่อนไหวของต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องนายกด้วยหรือสัตว์ประหลาดที่นายกำลังสงสัยอะไรเงี้ย
ได้เลยเพื่อนฉันเชื่อใจนายนายน่ะมีเซนส์เดี๋ยวฉันถือปืนรอ
นี่โอ้โหให้นายเอ้ยแต่ก็ยังดีนึกว่านายจะแบบอยู่บ้านคนเดียวให้ฉันออกไปกลางป่าตอนตีสี่ตีสามตีสี่อะไรเงี้ย
เออว่ะทำไมฉันไม่อยู่บ้านวะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปด้วยกันโอเคฉันติดกล้องเมื่อกี้แล้วหนึ่งเดี๋ยวเขาดูกันมันติดได้ประมาณกี่กล้องอ่ะเก้าอ๋อประมาณอุ้ยหลายกล้องเลยโอเคได้อยู่ได้อยู่
โธ่ โอ้ย นายมีกี่กล้องอะ
ตามมาตามมาตามมาฉันมีประมาณสิบห้าสิบหกกล้องอ่ะโอเคตรงนี้ตัวหนึ่งอ่ะเชื่อมต่อเรียบร้อย
สวย
เราควรติดตรงไหนบ้างอ่ะในป่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
ทางเดินไหมสมมติว่าเราวันนี้เราจะเดินฝั่งนี้ปุ๊บเดี๋ยวอีกฝั่งเลยไปติดอีกฝั่งเพื่อที่เราจะได้จำทางได้อะไรอย่างนี้แบบ
อ่าได้ได้ได้โอเคตอนนี้อ่ะโอเคเราเข้าป่าต่อไปฝั่งนู้นไปฝั่งที่เราเพิ่งเดินมาเมื่อกี้
ไปไป
โอเคฉันติดเรียบร้อยแล้วมามาเพื่อน
โอ้ทำไม
โอ้ยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
มันไหนไม่เหนื่อยไม่เท่าไหร่แต่ไอปีนต้นไม้ไปติดที่สูงเนี่ย
โอเคฉันขอเช็คกล้องก่อนอุ้ยแต่บางกล้องสัญญาณมันก็ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะกล้องที่หนึ่งโอเคกล้องหนึ่งนี่คือบ้านเรากล้องสองนี่ก็โอเคก็ใกล้ๆบ้านเราอีกทีอ่ะกล้องสามก็อาจจะเป็นฝั่งนู้นหน่อยอ่ะกล้องสี่ก็โอเคกล้องสี่นี่คือฝั่งตรงข้ามโอเค
อ๋อ
นู่นอันนี้คือบ้านเรากล้องห้ากล้องห้าฝั่งนู้นฉันกำลังหาอยู่ยังไม่เจออะไรเลยอ่ะกล้องเก้าได้กล้องเก้าโอ้บางทีกล้องมันภาพมันไม่ค่อยโหลดนะกล้องสิบฝั่งนู้นก็ยังไม่เจออะไรใช่
นายพอเห็นพอพอเห็นอะไรบ้างไหม กันในป่าเนาะสัญ สัญญาณได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วอะ
สิบสามสิบสามก็จะไม่เจออะไรเลยสิบสามก็นี่ก็จะใกล้บ้านเรานิดนึงอะไรเงี้ยสิบสองเฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไร
เจออะไรไม่รู้อะแต่กล้องมันกดกล้องมันกดหงายขึ้นไม่ได้อะมันอะไรอะ
อะไรเจออะไร เอ้ยเดี๋ยวอะไรอะไรอ่ะต้นไม้เหรอ
คืออะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยมันเดินไปแล้วเฮ้ยตกตกใจจริง
เอ้า เอ้า เอาไงดี
ถือปืนไว้เพื่อนถือปืนไว้กล้องสิบสองเดี๋ยวนะถือไฟไปด้วยนะ กล้องสิบสองอ่ะฉันติดไว้ตรงภูเขาข้างบนอ่ะเราไปสำรวจไหม
จะไปเหรอ
เอาไงอ่ะแต่ฉันเจอจริงนะเมื่อกี้จะดูก่อน
นาย
มันมันหายไปแล้วเพื่อนมันหายไปแล้ว
นายว่าไงก็แล้วแต่นายเลยฉันไปได้ทุกเมื่อ
มันหายไปแล้วเมื่อกี้ ไปลองไปเช็คกันฉันเห็นจริงๆด้วยมันเหมือนแบบเป็นเนื้อหนังคล้ายๆมนุษย์แต่ว่าเหมือนก้านต้นไม้มากกว่าแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลอ่ะแล้วก็มือยาวๆอ่ะมีแขนขายาวด้วยอยู่บนบนเนี้ยบนเนี้ยต้นไม้สีม่วงข้างบนเนี่ย ระวังไว้นะเว้ย
โอเคโอเค นายมี grappling hook ใช่ไหม
เออมีอยู่เอาขึ้นไปใช่ปะ
เราจะขึ้นไปดูใช่ไหมไป
ไปดิไปดิ โอเคโอ้ยระวังนะเพื่อนโอเคฮึบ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 โอเค ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาถือไปถือปืนไว้ตลอดด้วยนะนายอยู่ไหนอ่ะนายอยู่ไหนอ่ะเออขึ้นมาขึ้นมา
แป๊บนึงเพื่อน กำลังขึ้นไป
เฮ้ยตัวบ้าอะไรวะตะกี้อ่ะนี่กล้องสิบสองอยู่ข้างหน้านี่ไง เห็นไหมเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยกล้องกล้องอยู่ข้างหน้าเนี่ยตะกี้ตรงนี้เลยอ่ะนี่ตะกี้ตรงนี้เลย เนี่ยมันยืนแถวเนี้ย
มีร่องรอยอะไรมันไหม
ไม่รู้ว่าหายไปแล้วอ่ะอ่าลองส่องไปเรื่อยๆก่อนฉันว่ามันน่าจะมาฝั่งนี้เว้ยตามไปเร็ว
ฝั่งไหนฝั่งไหน
ฝั่งนี้นี่เอ้ยเกียร์ดูดิเพื่อนรอยเท้ามันโคตรใหญ่เลย
เป็นรูเลยอ่ะ
ดูดิใหญ่กว่าตัวเราต้องกี่เท่าเนี่ย
ครึ่งตัวครึ่งตัวเลยเนี่ย
เออเราสองคนยังใหญ่ไม่เท่ารูนี้เลยนะจริงอ่ะตามไปเร็ว
ไปไหนแล้ววะ
ตรงนี้มีรอยเลือดด้วยอ่ะดูดิ
แปลว่าถ้าเราไปข้างหน้าเจอ
ฉันว่านั่น ฉันว่าน่าเป็นเลือดจากสัตว์เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
โอ้โอ้สิแซมมี่
เพื่อน
แซมมี่แซมมี่
ไปเร็วกลับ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 เสียงมาอยู่ข้างหน้าเสียงมาอยู่ข้างหน้าเสียงดังมากไม่รู้เสียง
ถอยก่อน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  มันคือเสียงอะไรวะมันมันไม่เสียงไม่ใช่เสียงสัตว์ป่าดิ
เสียงเหมือนลำโพงเลยอ่ะฉันว่าเสียงเหมือนลำโพงอะไรไม่รู้ว่าเสียงแบบโห
ลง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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วกลับบ้านก่อนชิบหายแล้วว่าเราว่าฉันว่าเรากำลังอยู่กำลังเจอกับสัตว์ประหลาดจริงว่ะเพื่อนของจริงว่ะ
เดี๋ยวสัตว์ประหลาดไอ้ไอ้ตัวนั้นเหรอเราเราก็ปุ่มไหมเราก็ปุ่มเหอะ
ไม่ไม่เอาไม่เอากดไม่ได้เพื่อเงินเลยนะเพื่อนแต่คิดดู
โอ้โหเห็น
ถ้าเราสามารถคว้าเงินรางวัลนี้ได้อะเราจะกลายเป็นทั้งฮีโร่ด้วยแล้วก็กลายเป็นแบบมหาเศรษฐีด้วยเลยเว้ยมามา
นะว่าไงฉันก็ว่างั้นแหละ
โอ้โหน่ากลัวจริงน่ากลัวจริง อ่าอิ่มน้ำเรียบร้อยเขียตื่นแล้วเพื่อนเช้าแล้วตื่นแล้ว
อยาก อยากกลับบ้าน
ไม่กลับตื่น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  ไอ้เพื่อนสัญญากันแล้วนะว่าตอนเช้าเราจะออกตามหากันต่อไปลูกข้าวเช้าก็กินเรียบร้อยแล้วด้ว้ย
อยากกลับบ้านแล ว
นายได้กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนายนอนนายทำได้ไงวันนายไม่อ้วนตายเลยเนี่ย
กำลังจะอ้วนไงตอนเนี้ย
ไปเร็วไปเร็ว ขยับเนื้อขยับตัวหน่อยไปฉันว่าฉันจะออกเดินทางไปฝั่งซ้ายต่อฝั่งที่เราได้ยินเสียงเมื่อคืนนะได้ปะ
โอ้งั้นเราไปดูฝั่งนั้นก็ได้
เออแล้วก็ ฉันแปลกมากเลยกล้องบางตัวเมื่อคืนฉันลองดูอ่ะมันช็อตด้วยนะบางตัวเออก็งงเหมือนกัน
เพราะอะไรอ่ะนอกจากมันจะได้รับแรงสั่นสะเทือนมันน่ามันไม่น่าเป็นงั้นนะ
ใช่กล้องสิบสองเนี่ยตอนตอนมันเดินเมื่อคืนน่ะเสียงสะเทือนด้วยกล้องสองยังไม่มีอะไรไปตามมาถือปืนไว้ตลอดนะเพื่อนบรรจุกระสุนไว้ทุกทุกส่วนหมายถึงว่าอย่าให้กระสุนโล่งเด็ดขาดโอเคไหม
ทุกคนทุกคน โอเคเพื่อนนายมีกี่นัด
ตามมาตามมาหมายถึงว่าอ่าตอนนี้ฉันใส่อยู่ห้านัดแต่ว่าฉันมีในตัวเป็นร้อยอ่ะตามมา โอ้ยไปเพื่อนเฮ้ยข้างหน้ามีอะไรอ่ะบ้านคนเหรอ
บ้านคนเหรอ
ไปเพื่อนจุดสุดท้ายแล้วเรารีบไปก่อนที่ท้องฟ้ามันจะมืดกว่านี้ดีกว่านี่มันก็ตกเย็นแล้วนะเนี่ยไปเร็ว
บ้านใครอ่ะในป่าหรือขนาดนี้
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่กล้องตอนนี้กล้องที่บ้านเราตอนนี้ทุกอย่างยังปกติอยู่เดี๋ยวค่อยกลับได้ไปไปไปไหนทางไหนวะโอ้ยฉันติดก็เก็บไม่ฮุก
เพื่อน นายใช้แก๊ปฮุกอยู่
เออมันติดอยู่เมื่อกี้ไหนทางไหนฉันว่าฉันจะอ่าเอาเก็บฮุกแหละแต่ต้นไม้ใช่ไหมก็โดนลงเอ้ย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 โอ้ย โอ้ยขาฉันพลิกกับเพื่อนโอ้แย่แล้ว
นี่ยังดีที่แค่ขาพลิก
โอ้ย เออดีขาไม่หักมาเร็วโอ้ยฉันฉันฉันวิ่งเร็วมากกว่านี้ไม่ได้แล้วว่ะเพื่อนถ้าเจอถ้าเจออะไรโปรดทิ้งฉันไปนะโอเคไหม
ทำแบบนั้นมันต้องที่สูงไงเพื่อน โอ้ไม่ทิ้งเพื่อนฉันจะไม่ทิ้งนายฉันเป็นพระเอกฮีโร่
โอ้ยไปเร็วไปเร็วโอ้โหทำทรงเป็นฮีโร่เฮ้ยไปแล้วขึ้นมาบ้านเหมือนจะเป็นบ้านร้างเลยว่ะเพื่อน นายกครับ
นายกครับ
นายกอยู่ที่นี่หรือเปล่าเออตรงนี้มีพลั่วมีขวานด้วยอ่ะ
มีใครอยู่ไหมครับ
มีใครอยู่ไหมครับแค่นายไปเช็คหน่อยดิว่านี่เลือดคนหรือเลือดเลือดสัตว์อ่ะฉันเช็คไม่ได้อ่ะเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยเพื่อน
เลือดเลือดสัตว์เลือดสัตว์อะไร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 ว้า
โอ้โห นายกครับใช่ไหม อันนี้คือนายกใช่ไหม
เดี๋ยว ไม่หายใจแล้วนี่
เขาตายแล้วเพื่อน ชิบหายของจริงแล้วไปเพื่อนกลับมาดีกว่าไปฉันว่าแถวนี้ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปหรอโอ้ฉันไม่ได้กล้องมาอยู่ที่ไหนปะกล้องถ่าย
เอาเอามามา
แค่เงียบดิ
อะไร
เสียงเสียงเท้าใครขนาดใหญ่ชิบหายแล้วเพื่อนไอ้นั่นมา
ฉันยังไม่ถ่ายรูปเลย
แอบ แอบมุมก่อนไอ้นั่นมาไอ้สัตว์ประหลาดนั่นมา
ไอ้สับปะไหนไอ้สับปะ
ดีไหมนะ ฟังฟังไอ้นั่นไงตัวที่ฉันบอกอ่ะฉัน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 มีโดนอยู่ไหมนึงฉันมีโดนอยู่
อ๋อขอ
เอาละ ขอลองหน่อยแล้วกันนะเจ้าโดนเอ้ยอยู่นี่นะขอชิดหน่อยแล้วกันไปเลยโดน โอเคเอาโดนขึ้นก่อนชึบเฮ้ยแค่นั้นไง ไหนปะ
ตัวอะไรวะ
นั่นน่ะมันเดินอยู่น่ะ
อุ้ย
โอเคโอเคจะมีสูงกันเดี๋ยวมันเห็นโดนเรา
อุ้ย มันคือตัวอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไหนปะน่ะโอ้โหมันเหมือนลำโพงเลยเพื่อนมันจะมาหาเราเปล่าวะ
แซมมี่ฉันฉันว่ามันอันตรายเกินไปวะเราเราพูดกดปุ่มจริงด้วยเราไหนๆเราก็เจอแล้วเนี่ย
แต่แต่ว่าเราต้องกลับบ้านก่อนนะนายเห็นปะน่ะ โอเคฉันโดนลงกันดีกว่าไปไปไปอันตรายอันตราย โอเคลงก่อนลงเก็บโดนโอเคมันไปยังวะ อุ้ยมันอยู่อยู่เลยเพื่อนมาจอดมาจอดหรือว่านี่เสียงโดนวะฉันว่าโดนเราเงียบมากเลยนะเนี่ย
รู้เราเอะอะโวยวายเสียงดังไปวะ
นั่นดิเงียบไปนะไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
ไปโอเคโอเคค่อยไว้ค่อย
เอาเอาเอาไงถ่ายรูปนายกไง
ถ่ายถ่ายก่อน
โอเคยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เรามาเดินไปก่อน ถ่ายรูปนายกถ่ายรูปถ่ายรูปเร็ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ไปเพื่อนไปนี้มาทางนี้ทางนี้ โอเคค่อยๆลงโอเคลงมาลงมาลงมา
แต่นายกเสียแล้ว
โอ้ฉันขาพลิกว่ะฉันเจ็บอยู่เลยว่ะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
นายกเสียแล้วเราจะได้เงินรางวัลเหรอวะ
ไม่รู้ว่าแต่ว่าฉันว่านะเราต้องจับไอ้ไอ้ตัวนี้แหละไม่งั้นเขาคงไม่เชื่อแน่เลยว่านายกตายเพราะอะไรแต่เขารู้ว่าสัตว์ประหลาดมีจริงใช่ไหม
เออเขาเขาน่าจะรู้นะ
เอาเป็นว่า ช่างมันค่อยวางแผนที่บ้านก่อนกลับไปกันไป
ไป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 
เพื่อนฉันกดปุ่มเลยนะฉันว่ากดปุ่มเออปุ่มก็ดีแหละไปไปไป
ไปกดปุ่มกดปุ่มกดปุ่ม เราทำภารกิจเสร็จแล้วอ่ะ
โอ้ย กดปุ่มรู้สึกว่าปุ่มฉันจะไว้ในกระเป๋ากางเกงหาย อันนี้ไม่ใช่ปุ่มด้วย ปุ่มหายเพื่อน
หาย
หายจริงหายจริงเอาไงดีอะวิเสียงนี่มัน เฮีย ฉันว่ามันมานะฉันดูกล้องก่อนไปนึงเออบ้านเรากล้องอะไรบ้านเรากล้องอะไรกล้องหนึ่งปะใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่น่าจะกล้องหนึ่งกล้องหนึ่งวิเพื่อนมันมันอยู่ ด้านนอก บ้านเรามันกำลังมองเราอยู่นายวิ่งนายนิ่งๆไว้ฉันไปดูเองอุ้ยอุ้ยชาวบ้านมันเห็นเรานะเพื่อนมันเห็นเรา
นายต้องอยู่เงียบๆไว้นะเดี๋ยวน้ำกระดูกกระดิกเลยปิดไฟก่อน
จะเงียบจริงเหรอเพื่อนปุ่มในตัวฉันก็ไม่มีเนี่ยตอนเนี้ย
เราทำอะไรไม่ได้แล้วเราต้องไปหา
แต่ว่า เอางี้ฟังฉันเพื่อน วิธีดีสุดเราจะล่ามันแต่ว่าก่อนอื่นเลยเราต้องเอากล้องที่มันเอาไว้ติดคนเนี่ยมาติดตัวมันก่อน งั้นนายพอไหม
พร้อมแล้ว
ฉันได้ถือกล้องนายลงมานายต้องยิงกระจกหรืออะไรก็ได้ให้ฉันสามารถติดกล้องที่มันง่ายๆนี่ไงโอเคจังหวะนี้แหละนายยิงกระจกดิ โอ้โหไปซ้ำในนำสามกับสองหนึ่งกันละเพื่อน
เอาเอาอะไรบอกให้ยิงกระจกมันรู้แล้วมันรู้แล้วมันรู้แล้วนะ
ติดแล้วไปเพื่อนหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วไปทางขวาไปทางขวา
ไปเร็ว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 
หนีแล้วหนีแล้วไป ไปแล้วหนีไปเรื่อยนายนายหนีไปนายหนีไปฉัน
อย่าเข้ามาได้อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
cover ให้ไปไปไปหนีไปหนีไป
โอเคโอเค มีมีระเบิดนะมีระเบิดนะมีสโมกมีสโมก
อ๋ออ๋อฉันมีระเบิดโอเคเฮ้ยเอาไปโอ้ยโอ้ยมันจะกินฉันปา
เฮ้ยแบบนี้เราโดนจับเราโดนจับเราโดนจับขึ้นขึ้นขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงขึ้นที่สูง
smoke ปา smoke ปา smoke ปา smoke ไปข้างหน้าปา smoke ไปข้างหน้า ปา smoke ไปปา smoke ไปปา smoke ไปขึ้นสูงจะไปนุกจะไปนุกโอเค
ปุ๊บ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 
ฮึบโอเครอฉันด้วยเพื่อนจะไม่อยากตายโอเค
มาเร็วมาเร็วเพื่อนมาเร็ว
เฮ้ยโอเคฉันสูงสุดมัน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 ลมควัน smoke อยู่ข้างล่างสวยโอเคไปเพื่อนไปหน้าต่อแล้วเจอกันสิบสองนาฬิกาไปไปไป
โอเค
เฮ้ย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 
โอ้รอเรารอเรารอแล้วใช่ไหมเพื่อนเรารอใช่ไหม
เออมันมันบอกว่าจะรอดแล้วนะเพื่อนไปเร็วเฮ้ยหอคอยอะไรวะเนี่ยเข้าไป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 ซ่อนก่อนเฮ้ยฉันเพื่อนอุ้ยมีเลือดด้วยอ่ะเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวฉันขออนุญาตดูก่อนว่ากล้องที่ฉันติดไปกิ้วใช้ได้ไหมอุ้ยใช้ได้ใช้ได้ตอนนี้ฉันเห็นฉันเห็นมันอยู่แต่ว่ากล้องมันซ่าๆหน่อยอ่ะมันชัดไม่ค่อยชัดมากอ่ะโอ้ยอันนี้ชื่อกล้องอ๋อนี่คือชื่อฉันยังไม่ใส่โคเนี่ยโอเคฉันกำลังดูกล้องอยู่เหมือนมันกำลังอยู่ในป่าอะไรบางอย่างอ่ะแล้วก็กำลังหมุนไปหมุนมาเหมือนน่าจะหาพวกเราอยู่
เดี๋ยว หอคอยแล้ววะ ใช่เหรอ
ในจังหวะนี้แหละ
โอเค
เรา
เดี๋ยว
เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ทำไมถึงมีหอคอยในกลางป่าไงวะ
ไม่รู้หอคอยน่าจะเป็นหอพวกหอดูดาวมั้งเพื่อนหอส่องแบบพวกเออเหมือนเป็นยามอ่ะเหมือนหอดูดาวอะไรเงี้ยใช่ป่ะอุ้ยอะไรเนี่ย
หรอ อะไร
มีคนตายด้วย
ตายแล้วเหรอ
ใช่ไหมนายคนเขาตัวดิเขาไม่หนังสือเลยด้วยอ่ะแต่เขาหน้าตายแล้วนะ
อะไรอ่ะ
มีพิธีกรรมบ้าอะไรวะเนี่ยเอาดูดิ
โอ้ว่ะ
ตอนนั้นมีหุ่นหุ่นอันนี้ด้วยหุ่นหุ่นขี้ผึ้งด้วย
มันมันคือ
หุ่นฟางหุ่นฟางเขาเรียกหุ่นฟางเออ
หุ่น หุ่นหุ่นฟาง
เออว่า
เขาสละ ไปกี่ชีวิตวะสี่เหรอ
วิธีกำจัด มีดที่ฉลมด้วยเลือดบริสุทธิ์ คืออะไรอ่ะหรือว่า ไอ้ที่ปีศาจนี่มาอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพื่อนอาจจะไม่ใช่เรื่องภัยธรรมชาติด้วยฉันว่าไอ้ไอ้นี่มันต้องอัญเชิญไอ้ปีศาจไอ้ตัวเมื่อกี้มันออกมาแน่เลยอ่ะไอ้ผีที่มันเหมือนหัวลำโพงไอ้ผีหัวลำโพงอะไรนั่นน่ะ
แล้วเราจะไปหามีดที่ชนบริเวณบริสุทธิ์จากไหน
เลือดบริสุทธิ์ก็เลือดพวกเรานี่แหละบริสุทธิ์สุดแล้วแต่มีดอ่ะหาจากไหนเนี่ย
มันอาจจะมีเรื่องคนอื่นก็ได้
เออนั่นดิจะมีดบริสุทธิ์จากไหนวะมีดบริสุทธิ์บริสุทธิ์เพื่อนมันมันเห็นหอคอเราแล้วเพื่อนมันกำลังมองหอคอเราอยู่เอาไงเดี๋ยวมันมองหอคอแล้ว
นั่นดิ อะไร แล้วแล้วอยู่ทำไมเล่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อยู่มันเราฝั่งไหนฝั่งไหนเฮ้ย
ฟังฟังไหนไปที่ไหนไหน
นู่นทางนู่นทางนู่น
โอ้เจอแล้วเจอแล้วโอ้ยมันกำลังมองพวกเราวิ่งกันอยู่เพื่อน
ฉัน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 ปาฉันปาสโมกเพื่อนฉันปาสโมก
มองพวกเรา มันมองพวกเราวิ่งอยู่มันมองพวกเราวิ่งอยู่
ไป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 
ฉันฉันดูกล้องไปเรื่อยฉันดูกล้องไปเรื่อยมันกำลังมองมันกำลังอยู่หลังนายตอนนี้มันติดหลังนายอยู่
เออมันติดมันติดสโมกมันติดสโมกไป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 
มันอยู่หลังนายมันอยู่หลังนาย
เออมันมันรู้แล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว
ฉันเองฉันเอง โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดโอเคนายต่อไปนายไปฉัน
ไปไปไป
cover นายเองโอ้โห
แล้ว
มุมนี้สวยจัด
แล้วไอ้มีที่จะล้มด้วยเรือบริสุทธิ์มันต้องทางไหนวะ
เอ้ย ไม่รู้วิ่งไปเพื่อนวิ่งไปก่อน
วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
เอ้ยมันตามอยู่ไหมวะมันมันตามเราอยู่เพื่อนมันตามอยู่มันตามอยู่ไปแล้ว
ไปไปไป ตามอยู่ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ลงลง ลงน้ำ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 เลยเพื่อนลงน้ำ
ทางตันแล้วสามีทางตันแล้วทางตันแล้ว ลงทำไมวะ
ไม่รู้ลงไว้ก่อน ฉันว่ามันมันว่ายน้ำเป็นนะเนี่ยไปแล้วเพื่อนคนเรามีมีบ้านด้วยเพื่อน
โมโคโมลูกอย่าเข้ามา
เราต้องมาซ่อนในบ้านนี้ก่อนซ่อนไปเร็วลงไปลงไปบอกว่าจะมีอากาศหายใจข้างล่างแล้วเนี่ย ไม่มีไม่มีอากาศหายใจมีแต่ชั้นหนังสือเต็มไปหมดเลยอ่ะกล่องอะไรเนี่ยโอ้มีเต็มไปหมดเลย จะคือบนก่อน ก็อาจจะหมด
ฉันจะฉันจะฉันจะไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไร มันอยู่มันอยู่ข้างล่างมันดำน้ำอยู่มันดำน้ำอยู่
มันหายไปไหนแล้วเขาแล้ว อย่าเข้ามา เอ้ยปืนปืน
ฉันขอสำรวจมันมันไม่มีอะไรที่สามารถจัดการมันได้เลยวะมีมีดไหมเราต้องหามีด
กล่องกล่องมันมีอะไรหรือเปล่า
โอ้ย ข้างล่างข้างล่างสามารถมีอากาศหายใจอยู่นิดนึงเพื่อนในกล่องไหนอะเฮ้ย
กล่องกล่องมันมีอะไรทับอยู่หรือเปล่า
โอ้ต้องหากล่องที่มีมีดใช่ไหมหาไปนึงกล่องไหนอะกล่องไหนข้างบนเหรอ
กล่องกล่องบนรถมันไม่ฉันฉันฉันจะยกมันออกนะ
โอเคมามามา
ลูก
ยกยกยกโอเค
สองโอ้โห
นี่คิดยกก็ได้แล้วอุ้ยมีด
ไม่ไม่ไม่ฉันไม่เปิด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 ฉันยังไม่ออก
ขึ้นบนขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว มานี่ขึ้นบนมาทางนี้เพื่อน ขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวังมันจะเหยียบน้ำไม่เหยียบนาย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามา
เอ้ยฉันฉันฉันได้มีดแล้วต่อไปเอาไงอะเลือดบริสุทธิ์เอาไงดี
ไปแล้วไปแล้ว เราเราต้องเราต้อง
นายคิดว่าไงเร็วๆ
เรา เราอาจจะต้องปักไปที่ปักไปที่มันหรือเปล่า
ไม่คิด แล้วนี่ มีดเลือดบริสุทธิ์ก็คือเออเขาบอกว่าให้เราฆ่ามันด้วยเลือดบริสุทธิ์ไม่ใช่เหรอ
เราเราเราต้องยังไงอะมันกินมันมีข้างในกล่องมันมีเลือด
มีดที่จะลงอ๋อเออว่ะเดินในกล่องมันมีเลือดเลยนี่ว่ะโอเคแล้วลองแทงไปเลยป่ะเพื่อน
กล่องมีเลือด แน่ใจนะมันจะได้ผลใช่ไหม
ไม่รู้ต้องลองดูลองดูเพื่อนหนึ่งสองสามฮึบเออ
ได้ชัวร์นะ
เออ เฮ้ยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเสียงร้องเสียงร้องอย่างเงี้ยของมันเนี่ย
ง่ายง่ายขนาดนี้เหรอ
ไม่รู้เออเอาไงดีอะเราต้อง ไปหาเอางี้กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนไปเร็วเร็ว
เออเราต้องหาปุ่มมันนะปุ่มไปไหนอะ
ใช่ใช่ ฉันว่าน่าอยู่แถวกล้องหนึ่งแน่เลยกลับบ้านก่อนไปเพราะว่าฉันเอาเหมือนฉันเอากล้องหนึ่งแล้วฉันเหมือนวางปุ่มไว้มั้งไปเลยไปเร็ว
โอเคโอเค
ไปเลยเพื่อนเหมือนฉันตอนที่ติดติดกล้องหนึ่งฉันจะวางปุ่มไว้มั้ง
ไปไป
นี่ปะ
ไหน
นี่ไงเจอแล้วจริงด้วยรู้สึกว่าตอนแรกใช่ตอนแรกรู้สึกว่าปุ่มมันลกมั้งแบบมันมันติดกระเป๋าพอดีฉันน่าจะทำหล่นไว้แล้วก็แบบวางไว้ก่อนอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวค่อยเก็บอะไรเงี้ยก็ได้ไปไปไปกดเร็ว
โอ้นายทำหล่นตั้งแต่ต้นเลยเหรอ ข้างบนข้างบน
อยู่ไหนวะ โอเคโอเค กดแล้วนะ หนึ่งสองสาม
เอาเลย เฮ้ยเดี๋ยว
สัญญาณเตือนว่าไง
ใช่ไหมเอ่อปุ่มสัญญาณล้มเลิกภารกิจงี้เราก็ไม่เราล้มเลิกแล้วเราก็ไม่ได้เงินรางวัลดิ
เออช่างหัวไปเถอะเพื่อนจะไม่สนใจหรอกตอนเนี้ย
เออเราเสี่ยงชีวิตตั้งนาน
เออน่ะเอาตัวรอดก่อนก็พอแล้วนายกก็ไม่รอดด้วยเนี่ยแม่งเอ้ย
เราเราก็ไม่น่ารอดนะ
เฮ้ยเสียงเฮลิคอปเตอร์มาแล้วน่าจะฝั่งตรงไหนวะฝั่งนู้นปะ
ก็ใช่ไหม
ทางนี้ครับเฮลิคอปเตอ
ทางนี้ทางนี้ครับทางนี้
ร์